ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาพบกับพี่กับน้องครับ มา ตอบคำถามนะครับ แล้วก็มา ตามใจ FC นะครับเพิ่นว่าให้รีวิวการ สนสะพายนะครับ หรือว่าการสนเข้างัวเข้าควายให้เบิ่งเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเน้น เป็นการ สนสะพายนะครับกับเป็น สูตรเป็น เทคนิคหรือว่าเป็น เคส ที่ผมเฮ็ดอยู่ในคอกนะครับก็อาจจะบ่คือของผู้อื่น นะครับ อาจจะงามแน่บ่งามแน่ก็ อันนี้พี่น้องก็ <laughs> เบิ่งแล้วก็ค่อยเอาไปดัดแปลงเอานะครับ อันนี้คือผม เรียนหลักหลักจำมานะครับได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับ เชือกก็ใส่อยู่สองเส้นนะครับ ก็คือเส้นเข้ากับเส้นอ่องข้อหรือว่าต้องข้อนะครับ ก็เส้นยาวนะครับ เป็นเส้น เข้านะครับ หรือว่าสะพาย นะครับ ใส่อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ หรือว่าว่าหนึ่งกับอีก ศอกหนึ่งนะครับ ว่าหนึ่งกับอีกศอกหนึ่ง นะครับ ส่วน อ่องข้อหรือว่าต้องข้อก็คือว่าเดียวนะครับ อุปกรณ์ก็มีวิน นะครับ มีวิน นะครับกับเชือกสองเส้นนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปแรกนะครับ จะสอนวิธีนะครับ หรือว่าแนะนำนะครับ อาจจะใส่คำว่าสอนก็คือว่าแนะนำ นะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันเป็นนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับสำหรับมือเก่าก็มีหยังแนะนำก็ ติชมเข้ามาได้นะครับ ครับอันดับแรกก็คือจะ ใส่ สนสะพายก่อนนะครับเอาเป็นสนสะพายก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับเน้นวิธีการเดี๋ยวตัวจริงเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้คือสอนให้เปลี่ยนซะก่อนนะครับ ส่วนเปลี่ยนจริงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เพิ่มอีกทีหนึงนะครับ ก็คืออันดับแรก นะครับเอาสอดกับวินก่อนนะครับ วินลูกแรก นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ วินลูกที่สองนะครับ อันนี้สมมุติว่า เป็นข้าวข้วยนะครับข้าวงัวข้าวข้วยเห่านะครับ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่อ้าว นี่ครับ ถือว่า เขาสอดวินแล้วเขาก็สอดเขา ดังงัวนะครับดังงัวดังควายเห่านะครับแล้วก็อ้อมเขาหลังเขามานะครับ ใส่ลูกวินเรียบร้อยนะครับสองอันอย่าลืมนะครับ ครับลูกวินให้มันอยู่หลัง บ่วงนะครับหลังบ่วงนะครับบางคนอาจจะใส่แล้วลืมนะครับแรกๆผมก็ลืมคือกัน นะครับ ใส่อยู่ข้างหลังบ่วง นะครับ หลังจากเขาสอดนะครับ สมมุติว่า เขาสอดปุ๊บเขา บักวินแล้วนะครับบักวินลูกแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ วินลูกแรกนะครับ เสียบเข้าไป สอดเขาจมูกงัวจมูกควายเฮ้านะครับอ้อมไป นะครับ เขาวินลูกสอง นะครับอ้อมเขามาหลัง เขานะครับหลังหูเพื่อน นะครับห้าก็มา ใส่บ่วงนะครับ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับไก่นะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือว่าเราสอดเขาเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการนะครับบัดนี้ นะครับ วิธีการเฮากะ นี่ครับเบิ่งช้าๆนะครับ นี่ครับสอดมาเรียบร้อยปุ๊บ บางคนสอดกลับหลังนะครับ ก็คือเอาตามเชือกมาเลยนะครับ ตามเชือกมาเลยประมาณนี้ครับ เอาพับขึ้นครับนี่ พับขึ้นนะครับ นี่ครับนี่ครับพับขึ้น นี่ครับจึงชัด ครับพับขึ้น ม้วนเลยครับ หนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ ดึงแน่นๆครับ สองรอบนะครับ สามรอบนะครับ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ นะครับเจ็ดรอบ แปดรอบนะครับบางคนก็มาเก้ารอบนะครับก็เอาเก้ารอบนะครับ นี่ครับเท่ากับ นี่ครับพอเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ <coughs> มันพอดีแล้วนะครับ มันสั้นมันยาวเฮาก็เลื่อนเอา นะครับเฮาก็ เสียบมาใส่นี่นะครับ นี่ครับ เชือกเส้นนี้เฮาดึงขึ้นนะครับ เป็นบ่วง นะครับเฮาก็เอาปลาย ดึงนะครับเฮาก็ล็อกเลยครับ กูดตัวนี้นะครับปมตัวนี้นะครับ มันจะหลุดเข้าไปข้างใน มันจะล็อกนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อีกรอบหนึงครับ ช้าๆครับ อีกรอบหนึง นะครับ สำหรับผู้มักงามนะครับสำหรับ <coughs> เป็นหยังคือต้องเปลี่ยนสนสะพายนะครับ ก็คือ หนึ่งก็เป็นการเขาเรียกว่ากุศโลบายนะครับสำหรับเฮาซื้องัวซื้อควายเข้ามาใหม่ นะครับเพราะว่างัวควายเพิ่นก็จะจำกลิ่นเก่านะครับเชือกสนสะพายก็จะอยู่ในดังอยู่ในจมูกเพิ่น นะครับ เพิ่นก็จะชินกับกลิ่นเก่าเพิ่นจะบ่ชินกับกลิ่นใหม่นะครับ เฮาก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพิ่นก็จะเริ่มปรับกลิ่นกับเฮานะครับ อันดับที่สองก็คือเป็นเขาเรียกว่าความสวยงามนะครับ เป็นความสวยงามเป็นสีสันแล้วก็เรียกว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับงัวควายจะงามก็อยู่ที่การสนสะพายนะครับ นะครับ ปึ๊บเข้าสอดแล้วนะครับ เขา จมูกเขาดังเขาปิ้นแล้วปึ๊บเขามานะครับช้าๆนะครับ นี่ครับช้าๆนะครับ เข้าก็จะอยู่ประมาณนี้ครับของจริงอยู่ประมาณนี้ นะครับพับขึ้นเลยครับปึ๊บ นะครับนี่ครับ บีบไปครับกดไปจักหน่อยก็ได้ครับ หมุนครับ นี่ครับมันก็จะเป็นปมแนวนี้นะครับนี่ นะครับ ปมนี่จะเลียนเข่านี่นะครับมันให้เข้าดึง นะครับสองนะครับ สาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ดนะครับ นี่แล้วแต่เราจะเอานะครับ คันมัน นี่ครับ <coughs> ถ้ามันยานมันเข่งหรือว่ามันสั้นโพด เฮาก็เลื่อนเอานะครับ เฮาดึงเลยครับ บาดนี้บ่มีหลุดครับ อันนี้แบบบ่ต้องใช้อันนี้ผูกครับนี่ จะอยู่ประมาณนี้ คันว่าคือว่าตัวนี้ยาวก็เปลี่ยนใหม่อีกก็ได้นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเครานะครับ ต่อไปอ่องคอนะครับ สมมติว่านี่เป็นวินนะครับ มีสองอันนะครับ อันนี้คือเป็นอยู่ข้างลูกเฮาเนาะครับเนาะ ข้างงัวข้างควายนะครับ อันนี้เป็นจมูกเป็นดังเพิ่นนะครับ เฮาก็เอาปูดนะครับ เอาปูด เอาปม เอาบ่วงไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเฮาจะเอาเชือกที่เฮาผูกนี่ไว้จังซี่นะครับ มันจะงามครับ เฮาสอดปลายขึ้นเลยครับ สอดปลายเข้าในวินนะครับ วินข้างนะครับ นี่ครับ นะครับ วินข้างเฮาก็อ้อมไปนะครับ อ้อมไปข้างหลังคอเพิ่นนะครับ ก็สอดลงนะครับ นี่จะเป็นอ่องคอนะครับ เป็นอ่องคอ นี่ครับ <coughs> เป็นอ่องคอนะครับ นะครับ มันก็จะนี่จักหน่อยนะครับ อ้าว ถูกต้องแล้วครับ อันนี้จะอยู่เส้นล่างนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ เฮาก็สอดเข้าวินแล้วอ้อมไปคอแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ สำคัญว่าตัวนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเอาไว้ข้างบนมันจะมาอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะมาอยู่ข้างหลังงัวข้างควายเฮานะครับ สอดเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บมาสอดนะครับ นี่ครับ สอด อันเดียวกันครับ สอดแล้วปลายมันพับครับ นะครับ พับขึ้นไปนะครับ ช้าๆ นะครับ หมุนครับ ดึงเข่งๆ แน่นๆ เลยครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่ ห้านะครับ อันนี้แล้วแต่เฮาจะเอานะครับ เฮาจะเอา แล้วแต่ข้องัวข้อควายเฮานะครับ หรือว่าสะพายนะครับ งัวควายเฮาดึงแน่นๆ เลยครับ อันนี้หลุดปึ๊ดนะครับ ปมตัวนี้มันจะแล่นเข้าข้างในนะครับ รับรองบ่หลุดนะครับ นี่ครับ ข้อมันอยู่ใน <coughs> งัวในควายเฮาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คันเฮาเฮ็ดอยากให้มันงาม เฮาก็เอาอีกรอบหนึ่งเลื่อนใหม่นะครับ ให้มันอยู่ประมาณจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นปม เป็นเงื่อนนะครับ นี่ครับบ่มีหลุดนะครับ นี่ บ่มีหลุดนะครับ บ่ต้องมัดนะครับ ล็อกกันเลย นี่ก็เป็นอ่องคอ นะครับ เอาอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ถ้ามันอยู่ในอันนี้แล้วจะเป็นสีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเป็นอ่องคอนะครับ นี่ นี่จะเป็นจมูกนะครับ อันนี้เป็น สะพาย นะครับ ข้างบน นะครับ เดี๋ยวผมจะอีกรอบนึงนะครับ หนึ่งรอบนะครับ ช้าๆ นะครับ สำหรับ ฝากต้อน FC นะครับ ที่เพิ่น อยากให้รีวิวนะครับ ครับ สอดเขานะครับ สอดเขาบ่วงนะครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมานะครับ พับขึ้นนะครับ บาดนี้ นี่ครับ พับขึ้นนะครับ ครับ หมุนนะครับ ล็อก นะครับ แน่นๆ นะครับ ดึงแน่นๆ เลยครับ ปมเพิ่นจะมีปมอยู่ข้างที่เฮาเกี่ยวมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ เพราะว่าตอนเฮาดึงมันจะหลุดเข้าไปข้างในนะครับ หนึ่ง สามรอบนะครับ สี่รอบนะครับ ห้ารอบ หกรอบนะครับ เจ็ดรอบ แปดรอบนะครับ นี่ครับ คันเฮามักงามก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดึงเลยครับ บาดนี้ ดึงนี้ก็สิหลุดปื๊ดขึ้น บ่มีหลุดนะครับ ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ พี่น้องชาวงัวชาวควาย นะครับ ที่ เพิ่นว่ามักความสวยงามนะครับ ในการสนสะพายลูกๆ ในคอกนะครับ ก็ อาจจะ เฮ็ดบ่งาม หรือว่า อาจจะมีหลายสูตรนะครับ สำหรับผมก็ใส่สูตรนี้นะครับ อยู่ในคอกลูกๆ นะครับ ก็เบิดซุโตนะครับ ก็จะ ผูกหรือว่ามัดอยู่ ตรงงานนี้นะครับ สูตรนี้ นะครับ ซึ่งก็จะเปลืองเชือกแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัว แม่เผือกนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วก็จะถ่ายคลิปให้เบิ่ง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คลิปแรก นะครับ ก็ขออนุญาต พาพี่น้องนะครับ ฝากต้อนส่ำนี้ก่อนนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะเฮ็ดได้นะครับ ช้าๆ ชัดๆ ง่ายๆ นะครับ แต่ว่า สวยงามนะครับ สวยงาม สำหรับปมนี้นะครับ ก็ แล้วแต่เฮาจะเลื่อนนะครับ แล้วแต่เฮาจะเลื่อน คันมัน สั้นมันยาวเฮาก็ปรับเอา นะครับ เปลี่ยนกับประมาณ ให้ดีกะ 6 เดือนเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับสนสะพาย งัวควายลูกเฮานะครับ มันจั่งบ่บาดดังบาดจมูกเพิ่น สำคัญก็คือเพื่อความสวยงาม นะครับผม สำหรับคลิปนี้คลิปแรก ครับผม หมิงพันธุ์เผือก คอคนเลี้ยงควายกะ ฝากพี่ตัวน้องส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยน ของจริงครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ